เตือนภัยโจรมืออาชีพค่ะ ก่อเหตุลักรถจักรยานยนต์เขตคลองสาน เหตุเกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมเวลาประมาณ ห้า นาฬิกา คนร้ายชายวัยรุ่นสองคนนะคะ การแต่งกายใส่หมวกกันน็อกได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบยี่ห้อ สีน้ำเงิน และไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน คนขับเนี่ยสวมเสื้อแขนยาวสีน้ำเงิน และคนซ้อนท้ายสวมเสื้อแขนยาวสีเทา ขับรถคันก่อเหตุมาวนเวียนอยู่บริเวณบ้านผู้เสียหายค่ะ ที่จอดรถจักรยานยนต์ไว้ริมถนนข้างบ้าน ในระหว่างนั้นนะคะ คนร้ายทั้งสองเนี่ยได้ขับรถคันก่อเหตุ เข้ามาจอดประชิดกับรถผู้เสียหายในระหว่างนั้นมีรถแท็กซี่ขับผ่านมาบริเวณดังกล่าวพอดีทำให้คนร้ายเนี่ยได้ขับรถออกไปค่ะแต่ไม่นานค่ะเมื่อรถแท็กซี่ขับผ่านไป คนร้ายสองคนก็ได้ขับรถวนเข้ามาแล้วจอดห่างจากจุดดังกล่าวไม่ไกลมากนักค่ะคนร้ายเนี่ยที่เป็นคนขับได้เดินมาที่รถของผู้เสียหายและขโมยรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายหลบหนีไปพร้อมคนร้ายอีกคนที่รออยู่โดยใช้เวลาก่อเหตุเพียงไม่ถึง สิบห้า วินาที จุดเกิดเหตุเนี่ยซอยเจริญนคร สิบสี่ ถนนเจริญนคร แขวงคลองต้นไทรเขตคลองสานกรุงเทพมหานครค่ะสอบถามผู้เสียหายชื่อนายสรันศรีปัดฉิมนะคะอายุ ยี่สิบสอง ปี บอกว่าตนเนี่ยไปทำงานกลับบ้านมาปกติตนก็เข้าบ้านทำกับข้าวนั่งนอนเล่นในบ้านมารู้ตัวอีกทีเนี่ยคือตอนเช้า เจ็ดโมงเพราะยายเนี่ยเข้าบ้านมาไม่เห็นรถนึกว่าตนเนี่ยออกไปทำงานแล้วพอเข้ามาในบ้านนะคะเห็นว่าตนนั่งอยู่ตนเพิ่งรู้ตอนนั้นว่ารถหายจึงมาไล่ดูกล้องก็เห็นช่วงเวลาตีห้ารถถูกขโมยไปตนจึงไปแจ้งความค่ะและนางวนารินนะคะเทพนรงค์อายุ หกสิบสาม ปีเป็นยายของผู้เสียหายดูจากกล้องวงจรปิดคนร้ายเนี่ยมาสองคนค่ะผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนขี่วนสองรอบและผู้ชายก็ลงมาไม่กี่วินาทีก็ขี่ออกไปส่วนผู้หญิงก็ขี่คันที่ขับมากลับไปค่ะขี่ออกไปคนละคันผู้หญิงไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกแต่ผู้ชายใส่หมวกกันน็อกตำรวจเนี่ยตามไล่กล้องดูกันอยู่ห้าวันยังตามจับตัวไม่ได้ค่ะ